ทางท่านทนายไปศึกษานิสัยของหมาปลาส้มว่าเป็นหมาแบบไหนนะคะอืมว่าเป็นหมาแบบไหน เป็นหมา เป็นหมาองครักษ์หมาเฝ้าบ้าน หรือหมานักล่า มันว่า อืม นะคะ เป็นหมาแบบไหนแต่ในสิ่งที่เห็นก็คือ ภาพที่ออกจากสื่อแต่ละสื่อนะมันขึ้นเขาได้นะหมามันเป็นคนนำทางด้วยซ้ำนะอืมแล้วมาบอกว่าเออ น้องจะขึ้นไปทำไม บ้านพ่อบ้านแม่มันไม่ได้อยู่ตรงนั้นอืม มึงเข้าใจสถานการณ์การหลงไหมเออกูถามตรงนี้นะมึงเข้าใจสถานการณ์การหลงไหมอืมมันไม่ได้ขึ้นไปหาเซเว่นมันไม่ได้ขึ้นไปหาร้านค้าหรือว่ามันมันไม่ได้ขึ้นไปหาเอ่อ รถไอติม การหลงน่ะมันไม่รู้หรอกว่าตรงที่เราอยู่น่ะมันอยู่ไหนมองไปทางไหนมันก็เหมือนกันหมด ไอ้ตรงนั้นน่ะอืม มึงจะมาพูดมึงจะมาพูดว่าบ้านพ่อบ้านแม่ไม่ได้อยู่ตรงนั้นมันจะขึ้นไปทำไมมึงพูดพล่อยๆมากเลยเออมึงพูดพล่อยมากอืมสถานการณ์การหลงน่ะมึงลองไปถามผู้ใหญ่ก็ได้มึงไม่จำเป็นต้องมาเอาเอาเอาความคิดของเด็กหรอกผู้ใหญ่อ่ะเขาหลงป่านะเขาหลงไปทำไมอืม เขาคิดว่ามันมีร้านค้าตรงนั้นเขาคิดว่ามีบ้านคนตรงนั้นเหรอมันเขาถึงได้เดินไป เออสถานการณ์การหลงป่าน่ะมันเออ ข่อยนี่แหละผู้นึงเคยหลง เออแอดลี่เป็นหนึ่งคนที่เคยหลงป่าแต่ว่าโชคดีคือว่าไปด้วยกันหลายคนมีแม่มีพี่สาวแล้วก็มีพอลลี่นะคะไปหาผักหวานนี่แหละ หลงในขณะนั้นน่ะอายุประมาณสิบกว่าสิบกว่าขวบนี่แหละอืมประมาณปปห้าปหกนี่แหละอืมนะไปไปกับแม่ไปหาเก็บผักหวานอืม ขึ้นไปบนเขาแล้วมองไปทางไหนมันเหมือนกันหมดนะอืมไปทางนี้อุ้ยก็คือคือทางมือเฮือนแท้อืมไปทางนี้ก็หันไปทางนี้ก็เหมือนเหมือนทางจะกลับบ้านไปเรื่อยไปเรื่อยพี่น้องอันนี้ขนาดผู้ใหญ่นะเออ แล้วไม่ต้องถามถึงเด็ก อืมไม่ต้องถามไม่ต้องถามเลยถึงเด็กนะอืมมันไม่ได้เดินขึ้นไปเพื่อที่จะหาบ้านพ่อบ้านแม่มันหรอกมันหลงคำว่าหลงมึงเข้าใจไหมมันไปทางไหนไม่รู้อ่ะมันก็เดินอย่างเดียวเดินอย่างเดียวเออมันไม่มีทางออกแล้วอืมมึงยังไม่เข้าใจสถานการณ์เลย ไอ้ที่เขาว่าว่าเดินตามเดินตามปลาส้มไปน่ะมันไม่ใช่ว่าเดินไปจนถึงที่ที่ เสียชีวิต มึงเข้าใจไหมที่เขาพูดที่เขาที่เขาแถลงน่ะอืมอาจจะเดินไปห่างจากบ้านไม่กี่เมตรหรือว่าเอ่อเดินไปพ้นสวนยางมันก็เป็นป่าตีนเขาแล้วมันก็เป็นทางขึ้นเขาแล้วอืมอาจจะเดินไปแค่นั้นแล้วทีนี้น้อง น้องก็เดินไปต่อไปเองมึงเข้าใจคำ คำแถลงของทางทีมทนายไหมนี่อืม มาเถียงข้างๆคู่คู่คนละศูนย์อืม เด็กมัน บนเขามันไม่ใช่บ้านพ่อบ้านแม่มันมันจะเดินขึ้นไปทำไมเพิ่นวะอือ เออมื้อนี้ใส่สูทสิเป็นสิเป็นทนายให้ให้หมา ค่ะ สิเป็นทนายให้หมา อืม มีการบอกให้อันท่านทีมทนายน่ะอันอะไรนะ อ่า แยกประเภทของของหมาปลาส้มว่าเป็นหมาหมาแบบไหนอืม เขาไม่มานั่งแยกให้มึงหรอก ไอสิ่งที่หลักฐานที่เขาเอาขึ้นไปน่ะมันไม่จำเป็นจะต้องมันมาแยกว่าเป็นหมาเฝ้าบ้านหรือเป็นหมาอัน องครักษ์หรือเป็นหมานักล่ามันไม่ต้องไม่จำเป็นขนาดนั้นอืม นะเขามีเขามีภาพมีวิดีโอมีอะไรที่มาเขาเรียกอะไรนะมาเป็นหลักฐานอืม ว่าทำให้เชื่อได้ว่าเขาเขาจะพูดประมาณนี้เขาทำให้เชื่อได้ว่าสวัสดีค่ะพี่นา อืม เด็กอาจจะเดินตามหมาไปคำพูดของเขานะมึงฟังแน่อืม มันติดปากปลาส้มทำไมอืม แสดงว่ามันคุยกับหมารู้เรื่องอืมจนเป็นพยะเป็นจนเป็นทนายให้หมาเลยอ่ะมือนี่นะจ๊ะอืม วันนี้เป็นเป็นทนายให้หมาแล้วนะจ๊ะอืม มันไม่ใช่หน้าที่ทนายใช่ค่ะเขาก็เขาเขาก็เอ่อพูดถึงว่าข้อสันนิษฐานเพราะมันเป็นมันมีเคยมีเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้นะอืมแล้วก็มีเหตุการณ์เทียบเคียงนะ อืม <laughs> เขาใช้คำว่าอาจจะแล้วก็อ่าใช่ถูกต้องนะคุณดัตฟอนเนาะอืมแล้วมึงก็มา ติงต่างหาว่าเขาอ่า หาว่าเขากล่าวหาอ่าปลาส้มอย่างงุ่นอย่างงี้อืม <coughs> แล้วทำไมมันบอกว่าทำไมถึงไม่เจอ ดี เอ็น เอ ไม่เจอ ดี เอ็น เอ ของหมาของปลาส้มคราบน้ำลงน้ำลายก็เพราะหมามันไม่ได้ไปถึงจุดในที่ที่น้องเสียชีวิตไงอืมและอีกอย่างหนึ่ง ที่มึงบอกว่า ถอดกางเกงวางใส่ กอหญ้าใช่ไหมเออทำทำไมถ้าเด็กมันทุรนทุรายทำไมกางเกงถอดไว้ในกอหญ้าแล้วรองเท้าวางคู่กันอย่างเรียบร้อยมึงไม่ได้ ถางหูถางตาฟังเหรอว่าคนที่ไปพบรองเท้าคนแรกมาเขามารับสารภาพเลยว่าเขาเป็นคนเอาไปเอารองเท้าน่ะไปวางให้มันเป็นคู่กัน ไหนมึงบอกมึงรู้ทุกเรื่อง เออ คนที่ขึ้นไปหาของป่าที่เจอรองเท้าน่ะเขารับสารภาพเลยว่าเขาเป็นคนหยิบรองเท้ามาวางคู่กัน อืม นะ ยายอะไรก็ไม่รู้จำชื่อไม่ได้ ที่อยู่บ้าน บ้านอะไรวะ บ้านจันเพนเตางอยน่ะเออ มึงก็ยังมาแถว่าถ้าเด็กทุรนทุรายรองเท้ามันจะมาวางคู่กันอย่างเรียบร้อยได้ยังไงโอ้ยใส่ว่ามึงรู้ทุกเรื่องอืมยายตุนเออถูกถูกจำจำได้ละอืม ขออนุญาตเรียกขออนุญาตเอ่ยถึงนะคะยายตุนยายตุนเป็นคนสารภาพกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองเลยว่าเป็นคนหยิบรองเท้ามาวางคู่กันให้มันเออให้ให้มันอยู่ในสภาพนั้นอืม ค่ะ แล้วกางเกงเราก็สันนิษฐานในเรื่องของกางเกงเราก็สันนิษฐานน้องถอดก่อนที่น้องจะเสียชีวิตไม่ใช่ว่าใกล้จะตายแล้วมาถอด อืม โอ้ย มากอกซับหัวเลยเนาะ ขึ้นดื้อขึ้นด้านแท้ <laughs> อย่าบอกนะว่าถ้าศาลตัดสินแล้วมึงก็จะมานั่งเถียงศาลอยู่แบบนี้น่ะอืมถาบึง หน้าไหล อืมบักไหลมึงมาฟังกูเน่ อืม ค่ะกดกดไลค์ให้หน่อยค่ะคนดูพันกว่าคน คนดูพันสามพันสามกว่าคน ค่ะ จำได้ไหม เอฟ ซี จำได้ไหมว่าอ่ายายมันมียายคนหนึ่งที่ขึ้นไปหาของป่าแล้วเจอรองเท้านะเจอรองเท้า แล้วก็ลงมาลงมาในหมู่บ้านเจอรองเท้าน่ะ แล้วลงมาในหมู่บ้านแล้วก็เลยได้รับข่าวว่ามีมีเด็กมีเด็กเอ่อบ้านกกอกหายเขาก็เลยโทรมาเอ่อโทรมาหา หาคนในบ้านบ้านกกอกซึ่งเป็นคนหมู่หมู่บ้านนั้นแหละแต่ว่ามาเอาเมียอยู่บ้านกกอกโทรมาบอกว่าเจอรองเท้าเด็กอืม เอ่อเป็นร้านค้าน่ะนะเออในในหมู่บ้านนั่นแหละอืมค่ะ <coughs> แล้วทีนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไปสอบเนาะไปสอบว่า พอพอขึ้นไป เอาศพลงมาแล้วเขาก็ไปสอบ เขาก็รับสารภาพเองเลยว่าเขาเป็นคนหยิบรองเท้ามาวางคู่กันอืม นะ ฝากประกอบไปนั่นแหละคอยกันแขว บอกน้ำคนนั่น จักสิว่าจังไดดื้อด้านเนาะอืม ใช่ค่ะจำได้แกบอกเอาไปวางเอาไปวางไว้เป็นคู่ ตอนแรกแกก็จะเอาไปให้หลานแมนคุณดาอันนี้นะอ่าหลายๆท่านก็จะอาจจะจำได้เนาะอืม มึงไปอยู่ไสน่ะตอนนั้นกูถามแน่มึงไปอยู่ไสมึงคือบ่รู้เรื่องนี้อืมมึงสิมาเถียงอ่าเถียงทางทีมทนายว่าถ้าเด็กมันทุรนทุรายน่ะรองเท้ามันก็ต้องกระจัดกระจายเออรองเท้ามันต้องกระจัดกระจายมันจะไม่วางคู่กันเรียบร้อยแบบนั้นคนว่ามึงแบบไปนอนตายอยู่ใสมึงก็บ่รู้เรื่องนี้ว่ายายคนที่ไปเห็นคนแรกเขาหยิบมาวางคู่กัน อืม เอ้า <laughs> มันวิ่งวิ่งหาหมอทำ <laughs> ไหนบอกมึงบอกมึงรู้ทุกเรื่องไงเออ <laughs> ค่ะ อืม เรื่องเอ่อ ในเรื่องของเงิน กางเกงก็เหมือนกัน เด็กถอดก่อนที่จะเสียชีวิตไม่ใช่ว่ากำลังจะดิ้นตายแล้วมาถอดนะอืม เถียงนำคนดื้อคนด้านเนาะพี่น้องเนาะอืม